สายฝนกำลังโปรยปลายเปรียบดั่งสายธารแห่งพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ยังคงยึดมั่นแห่งอุดมการณ์นั่นคือพระราชปณิธานที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่เพื่อสร้างประโยชน์สุขให้แก่อาณาประชาราษฎร์ และทรงทำให้คนไทยทั้งแผ่นดินได้มีขวัญกำลังใจเพื่อร่วมกันต่อสู้ฝ่าฟันวิกฤตการณ์ต่างๆเพื่อนำพาความสงบสุขกลับคืนสู่คนไทยและผืนแผ่นดินไทย
พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเสด็จขึ้นเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่10แห่งพระบรมราชจักรีโดยสมบูรณ์ ฉลองพระบาทเชิงงอนเป็นหนึ่งในเครื่องเบญจราชกกุธภัณฑ์หรือเครื่องใช้อันแสดงถึงความเป็นพระราชาที่สื่อความหมายถึงแผ่นดินอันเป็นที่อาศัยของปวงประสบกนิกรทั่วขอบขันธสีมาและแผ่นดินจะเจริญรุ่งเรืองได้ด้วยพระบรมเดชานุภาพเหนืออื่นใดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระปฐมบรมราชโองการแก่ปวงชนชาวไทยว่าเราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป และวันนี้ได้เป็นที่ประจักษ์แล้วว่าพระองค์ได้ทรงประกอบพระราชกรณียกิจต่อสัญญานั้นแล้วทุกประการด้วยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาประชาชนชาวไทยต่างประจักษ์แก่ใจดียิ่งว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10พระองค์ทรงมุ่งมั่นทรงงานเพื่อการสืบสานรักษาต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั้งทางด้านดิน น้ำ ทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้และสิ่งแวดล้อม การพัฒนาคุณภาพชีวิตครบทุกมิติ พระองค์ทรงเติมเต็ม สนับสนุนพลังมวลชน ทรงหลอมดวงใจรัฐ ราษฎร์ รวมร่วมทำความดี ด้วยโครงการจิตอาสาพระราชทานเป็นสะพานสร้างคนดี เพื่อพัฒนาชุมชนท้องถิ่นสังคม ไปจนถึงความมั่นคง ให้บังเกิดขึ้นแก่ประเทศชาติเป็นส่วนรวมนำไปสู่การพัฒนาสืบสานรักษาต่อยอด พื้นที่โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ส่งเร่งรัดติดตาม โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ยังไม่แล้วเสร็จให้สำเร็จมีศักยภาพ สร้างประโยชน์สุขให้แก่ประชาชนได้อย่างแท้จริง พระองค์ทรงให้ความสำคัญในเรื่องการพัฒนาแหล่งน้ำอันเป็นปัจจัยสำคัญในการทำเกษตรกรรมในการจัดหาแหล่งน้ำเพื่อพัฒนาให้เกิดแหล่งเกษตรกรรม ดูแลพัฒนาปรับปรุง เพิ่มศักยภาพแหล่งน้ำเดิม และพิจารณาดำเนินการก่อสร้างเพิ่มเติมใหม่ เพื่อสนองความต้องการของราษฎรอย่างทั่วถึง พระองค์พระราชทานแนวทางการพัฒนาด้วยการดูแลอย่างเป็นระบบจากต้นน้ำกลางน้ำไปจนถึงปลายน้ำโดยให้ยึดแนวทางของการสร้างสังคมเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีจิตอาสาดำเนินแนวทางตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงพัฒนาพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมให้เป็นป่าอุดมสมบูรณ์เป็นแหล่งอาหารตามธรรมชาติให้กับชุมชนและเป็นป่าผลิตอากาศบริสุทธิ์ให้กับประชาชนที่สำคัญพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงตระหนักถึงการวางแผนแนวทางการพัฒนาคุณภาพชีวิตการประกอบอาชีพเกษตรกรรมที่ได้มาตรฐานนั่นคือผลผลิตทางการเกษตรต้องมีเพียงพอเลี้ยงราษฎรทรงสืบสานสร้างความมั่นคงทางด้านอาชีพเกษตรกรรมต่อยอดจากการทรงงานของสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระองค์ได้พระราชทานพื้นที่ส่วนพระองค์จำนวน 1,350 ไร่ ณ บ้านกองแหะ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านการเกษตรกรรมอันหมายถึงปราชญ์แห่งเกษตร ปัจจุบันได้ทำหน้าที่เป็นดั่งคลินิกการเกษตร เพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร จากศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อสร้างรายได้และเพิ่มพูนความรู้ให้แก่เกษตรกรทั่วประเทศ สายธารแห่งพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10จะเติบโตงอกงามในหัวใจของปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าและพร้อมจะร่วมกันสืบสานพระราชปณิธานศาสตร์พระราชาศาสตร์แห่งแผ่นดินผสานพลังสืบสานรักษาต่อยอดอย่างมั่นคงตลอดไป
ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาพระราชกรณียกิจต่างๆในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเปรียบดังร่มโพร่มไทรทรงร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคนไทยและประเทศไทยจึงเป็นเวลาที่คนไทยทั้งแผ่นดินควรน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณร่วมกันสืบสานพระราชปณิธานพัฒนาต่อยอดแนวทางแห่งพระราชดำริเพื่อนำพาความผาสุกกลับคืนสู่พื้นแผ่นดินไทยอย่างมั่นคงสวัสดีค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์พระบรมราชูปถัมภกมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มีพระราชปณิธานที่จะสืบสานรักษาต่อยอดการดำเนินงานของมูลนิธิซึ่งเกิดขึ้นจากพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในการให้การสงเคราะห์ด้านสาธารณภัยและด้านการศึกษาเพื่อประโยชน์สุขของปวงชนชาวไทย ซึ่งในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ทำให้มีเด็กที่ขาดโอกาสในการศึกษาเนื่องจากบิดามารดาหรือผู้ปกครองที่อุปการะเสียชีวิตมูลนิธิจึงได้มอบโอกาสให้เด็กได้ศึกษาเล่าเรียนโดยไม่มีข้อผูกมัดใดๆ โดยรับเป็นนักเรียนทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์จนกว่าจะสำเร็จการศึกษาสูงสุดตามความสามารถเหมือนกับกรณีเด็กกำพร้าจากสาธารณภัยอื่นๆที่มูลนิธิดำเนินการอยู่แล้วตามหลักเกณฑ์ ส่วนกรณีเด็กไร้ผู้อุปการะสามารถเลือกที่จะเข้าศึกษาต่อในโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 19-43 และ 45-57 ซึ่งเป็นโรงเรียนประเภทอยู่ประจำสังกัดกระทรวงศึกษาธิการตั้งอยู่ในทุกภูมิภาคของประเทศไทยเพื่อให้เด็กได้เรียนหนังสือและมีที่พักอาศัยโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายพร้อมกับได้มอบนโยบายให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดและพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยพิจารณาตามขั้นตอนของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ซึ่งการสงเคราะห์ด้านการศึกษาของมูลนิธินั้นจะให้การสนับสนุนทุนการศึกษาแก่เด็กกำพร้าหรือเด็กอนาถาที่ครอบครัวประสบสาธารณภัยทุนการศึกษาแก่นักเรียนที่เรียนดีจบจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์และให้การสนับสนุนกิจการของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ผู้สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 02-281-1902 ในเวลาทำการทุกวันไม่เว้นวันหยุดตรวจสอบรายชื่อโรงเรียนได้ที่เว็บไซต์ www.rajk.org/ เลือกโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ วันนี้ที่อาคารศรีจุลทรัพย์ถนนพระราม 1 เขตปทุมวัน พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ นายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพ และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย โปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยปรุงอาหารปรุงสุกพร้อมทานให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่เขตปทุมวัน โดยวันนี้มูลนิธิได้มอบอาหารปรุงสุกพร้อมทานอย่างต่อเนื่องให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 เป็นจำนวนวันละ 4,000 กล่อง แบ่งเป็น 2 มื้อ มื้อละ 2,000 กล่อง ทางนี้อาหารปรุงสุกพร้อมทาน มูลนิธิได้คัดสรรจากผู้ประกอบการรายเล็กในเขตปทุมวันที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 ซึ่งได้รับความช่วยเหลือไปกว่า 70 ร้านค้า โดยมูลนิธิได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานเขตปทุมวันในการช่วยอำนวยความสะดวกและช่วยเหลือในการส่งมอบอาหารปรุงสุกพร้อมทานให้กับประชาชนและแคมป์คนงานในเขตปทุมวัน ได้แก่ แขวงวังใหม่ แขวงรองเมือง แขวงปทุมวัน และแขวงลุมพินี โดยปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดสำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธาที่จะให้มูลนิธิส่งต่อน้ำใจไปช่วยเหลือในโครงการเพื่อนพึ่งพาเพราะเพื่อนไม่ทิ้งกัน สามารถบริจาคสมทบทุนโดยสแกน QR Code ผ่านแอปพลิเคชันทุกธนาคาร หรือโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกรุงศรีอยุธยา ประเภทกระแสรายวันเลขที่บัญชี 114-0-06877-9 ชื่อบัญชี มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย